สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิก พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมค่ะ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ จริงๆแล้วถ้าทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักค่ะในช่องนี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย และสำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงค่ะ ง่ายๆค่ะ เพียงคุณกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เข้าเรื่องของเรากันเลยนะ ดูสิคะว่าการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่งผลยังไงบ้างต่อภาพรวมชะตาชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำค่ะ เอาละค่ะ ดาวประจำตัวของคุณนะจ๊ะ ก็คือดาวอังคารนะคะ โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะเวลาช่องทางโอกาสดีๆมากๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในการทำมาหากินทำมาหาเงิน จังหวะช่องทางนะคะ ในเรื่องราวของการเงินค่ะ ถือว่าเข้าที่เข้าทางเป็นอย่างมากทีเดียว ยังไปร่วมกับดาวพุธนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ด้วยค่ะดาวพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนราพะนะคะ ราพะกระโชคลาภลาภผลต่างๆ ความสำเร็จต่างๆ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ มรณะก็คือต่างชาติต่างประเทศทางไกลการเดินทางต่างๆได้นะคะ ต้องบอกว่าใครที่ทำงานกับแวดวงพวกนี้ถือว่าส่งผลดีให้กับคุณนะคะ โซเชียลออนไลน์ต่างๆก็ได้นะคะ งานเกี่ยวกับแวดวงความเชื่อต่างๆนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ ทีนี้และยังมีดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองนี่แหละค่ะ และยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ระวังนิดนึงเพราะเขาเดินแบบนี้มาร่วมกันแบบนี้ระวังถ้าเกิดคุณมีหุ้นส่วนนะคะทำอะไรร่วมกับผู้คนเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่อง อารมณ์นะคะ เรื่องข้อตกลงเรื่องสัญญาอะไรต่างๆ นิดนึงนะคะ ให้ระวังการทะเลาะกับผู้คนได้โดยง่ายนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าเอาอะไรมาเป็นประเด็นนะคะ ให้มีปัญหา หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรมากระทบกระเทือนนะคะเรียกว่า อารมณ์ของคุณอารมณ์จะขึ้นง่ายหัวเสียง่าย อารมณ์ร้อนง่ายนะคะ จิตตกง่าย อาจจะต้องระวังตรงนี้หน่อยค่ะแต่ว่าจะเป็นประมาณช่วงต้นๆเดือนนะคะ ไม่ได้เป็นตลอดนะคะ จะดีลจะพูดจะจาอะไรกับผู้คน ช่วงนี้ก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ๊ยมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาทำให้เราปวดหัวหัวเสียได้นะคะ จิตตกได้ค่ะ แต่ตั้งแต่หลังวันที่ 26 กันกุมภาเป็นต้นไปนะคะ ดาวอังคารนะคะจะโคจรเข้าภพสหัชชะนะคะ แล้วไปร่วมกับดาวเสาร์ การเดินของดวงดาวแบบนี้ระมัดระวังเรื่องราวของอุบัติเหตุนะคะ มาที่มาจากการเดินทางค่ะ ดังนั้นก็คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ขับขี่ยวดยานก็ต้องอยู่มีสตินะคะรถรานะคะยวดยานพาหนะก็ต้องเอาไปตรวจเช็คบ้างอะไรอย่างนี้จะดีรู้ดวงก่อนเพื่อให้ระมัดระวังนะคะไม่ใช่เพื่อจิตตกนะคะหรือถ้าเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอาจจะเสริมแก้เคล็ดหน่อยนะคะเดือนนี้อาจจะตั้งแต่ต้นเดือนอาจจะไปบริจาคโลงศพนะคะบริจาคเลือดนะคะไปไถ่ชีวิตสัตว์นะคะร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกว่าช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้นะคะเจ็บไข้ได้ป่วยอนาถาถือว่าเป็นการเสริมเติมต่อชะตาเราได้นะคะหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งโอเคเอาเลือดออกก่อนดีไหมไปขูดหินปูนนะคะหรือว่าใครจะไปทำสวยทำศัลยกรรมอะไรก็เหมือนกับว่าไหนๆก็เป็นการเอาเลือดออกไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวได้นะคะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการงานค่ะการงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะเดือนนี้นะคะถ้าไม่จะมัวแต่จิตตกคิดมากคิดกลับไปกลับมาเดือนนี้เก๋ว่าภาพรวมของชาวพิจิกเนี่ยการงานถือว่าเสริมส่งพลังงานที่ดีสำหรับตัวตนของคุณนะคะเพราะดาวอาทิตย์ค่ะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมการงานของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในภพสหัชชะนะคะก็มีเกณฑ์นะคะเขาเรียกว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ดีการติดงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานตัวแทนในหน้างานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจานะคะฝ่ายขายต่างๆเนี่ยนะคะถือว่ามีจุดความสำเร็จให้กับคุณได้เป็นอย่างมากเดือนนี้ถ้าใครที่ทำงานที่ต้องไปพบเจอผู้คนนะคะก็อยากเก็บตัวค่ะจงออกไปพบเจอผู้คนสังคมกลุ่ม connection ต่างๆอาจจะทำให้คุณได้เปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับเรื่องการงานใหม่ๆนะคะพบช่องทางใหม่ๆในการทำมาหาเงินได้ทำมาหากินได้นะคะเขาเรียกว่าแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่เก๋บอกนะคะถ้าคุณไม่มัวแต่จิตตกอยู่ปลุกพลังนักสู้ในใจคุณขึ้นมานะคะและอย่าไปคิดมากกังวลกลัวสับสนไม่มีเหตุผลหรือว่ากลัวไปเองคิดไปเองกลัวเพราะว่าจะมีคู่แข่งในการงานไหมจะโดนบททดสอบอะไรคือปีนี้นะคะเดือนนี้นะคะขอให้ตั้งมั่นกับสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็เรียกว่าแสดงตัวตนอย่างเต็มที่ถือว่าความสำเร็จดีๆนะคะจะมาสู่คุณเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ และการเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเนี่ยจะเหมือนกับอยู่ไม่ค่อยติดที่ค่ะจะต้องไปนู่นไปนั่นนะคะติดต่อตรงนู้นตรงนั้นอันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับชีพจรรองเท้าเลยนะอาจจะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะไปนู่นไปนี่ตลอดหรือไปติดต่อในเรื่องราวของการงานถือว่าจะเป็นส่งผลที่ดีให้สำหรับตัวคุณค่ะหรือท่านไหนนะคะทำงานประจำไม่ได้ไปไหนคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอยากจัดโต๊ะที่ทำงานใหม่อยากย้ายเก้าอี้ที่ทำงานใหม่จัดมุมโต๊ะทำงานใหม่หรือมีการปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายตัวเองโยกย้ายขยับขยายปรับเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้กับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วพอตั้งแต่วันที่หลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายไปอยู่ในภพพันธุนะคะก็มีโอกาสจังหวะเวลาที่ดีหลายท่านหลายคนอาจจะหยิบจับงานเก่าโครงการเก่าโปรเจกต์เก่าสิ่งเก่าๆงานเก่าๆกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ซึ่งก็สามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวตนของคุณได้ค่ะใครนะคะที่ทำงานที่เกี่ยวกับ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะถือว่าช่วงนี้จะส่งผลที่ดีให้กับคุณนะคะพวกที่เกี่ยวกับ ยวดยานพาหนะต่างๆด้วยค่ะนะคะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าหรือบางคนอยากจะริเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะช่วงนี้ถือว่าจังหวะดาวเดินดีค่ะขอให้ส่งพลังให้กับตัวเองขึ้นไปนะคะเดือนนี้นะคะพยายามคิดบวกคิดดีๆไว้นะอะไรที่เป็นพลังงานบวกเอาใส่ตัวเองนะคะพลังงานลบทิ้งไปนะคะถ้าเช้ามาเกิดจิตตกหดหู่ไม่มีอารมณ์ไม่มี passion พยายามสั่งจิตสั่งใจนะคะบอกกับตัวเองเอาไว้นะคะว่าเราทำได้เรามีพลังวันนี้เราจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะบอกแล้วนะคะเรามีจุดหทัยวัตถุนะคะอยู่ที่หัวใจของเรานะคะตามที่พระพุทธองค์บอกไว้เราสามารถใช้สมาธิใช้ความมุ่งหวังที่ดีบอกเหมือนเพ่งพลังจิตอะค่ะบอกไปในจุดกึ่งกลางใจของเรานะคะว่าเราทำได้เราปรารถนาสิ่งใดนะคะในทางที่ชอบที่ควรนะคะพลังตรงนั้นจะส่งให้เราเหมือนกับวันนั้นอาจจะเป็นวันที่ดีตื่นเช้ามาพูดแต่สิ่งดีๆกับตัวเองคิดแต่สิ่งดีๆกับตัวเองและผู้คนนะคะมันจะเหมือนกับเป็นพลังงานบวกที่คุณเหมือนกับมันสดใสตั้งแต่เช้าวันใหม่ก็จะนำพาพลังงานดีๆให้เข้ามาสู่เราด้วยค่ะเอาล่ะค่ะทีนี้เรื่องราวของการเงินนะคะการเงินในเดือนนี้นะคะภาพรวมของดวงของดาวที่เดินแบบนี้ถือว่าเลิศสำหรับคุณเลยนะเป็นจุดที่เลิศจุดที่ดีนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวกระดุมพระการเงินเนี่ยนะคะโคจรไปอยู่ในภพพันธุนะคะร่วมกับดาวอาทิตย์เดือนนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวพิจิกอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆต่อยอดเงินที่เรามีอยู่เอาเงินที่มีไปขยับขยายทำอะไรเพิ่มนะคะก็ต้องบอกว่าทำได้เลยค่ะแต่ทุกอย่างนะคะทำด้วยสตินะคะแต่ถ้าทำได้ทำลงทุนอะไรแล้วนะคะได้ผลกำไรอะไรก็คือแบบว่า เหมือนกับว่าบางครั้งมันต้องอย่าโลภมากอะค่ะเอาพอประมาณอันนี้จะดีมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นจุดเวลาที่ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีโอกาสได้โชคลาภทางการเงินด้วยนะคะทั้งทางตรงและก็ทางลับนะคะผู้คนยังให้ความเมตตาอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การค้ำจุนนะคะที่สำคัญที่สุดเพศตรงข้ามนะคะช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะว่า มันมีอิทธิพลนะคะของดาวศุกร์นะคะที่เป็นดาวปัตตานีคู่ครองเนี่ย โคจรไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ขอประทานโทษค่ะดาวเจ้าเรือนราพะนะคะดังนั้นช่วงนี้จะพูดจะจาอะไรกับใครนะพูดดีๆเข้าไว้เนี่ยมาเลยนะคะโชคลาภนะคะการเกื้อหนุนอุปถัมภ์คู่ครองเพศตรงข้ามผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาค่ะถือว่าจะส่งผลดีให้กับตัวคุณเป็นอย่างมากเดือนนี้นะคะพูดดีเป็นสีแก่ตัวมากๆเลยค่ะเอาละค่ะทีนี้ขอกลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะความรักเป็นยังไงบ้างคะในช่องเก๋นี้นะคะมีคลิปความรักเจาะลึกแยกออกไปเป็นทุกๆราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันจ้าแต่นี้จะเป็นภาพรวมในเรื่องราวของความรักนะคะ แต่เดือนนี้ดาวเดินดีนะดาวเดินดีค่ะชาวพิจิกเพราะว่าดาวปัตตานีคู่ครองของคุณก็คือดาวศุกร์เนี่ยนะคะโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินก็บอกแล้วนะเดือนนี้คู่ให้ลาภให้โชคให้คุณอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนคุณค่ะและที่สำคัญที่สุดคุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยนะคะในช่วงเวลานี้นะทีนี้ เราลองมาดูสิคะว่าไพ่จะบอกยังไงบ้างนะคะ มาที่คนโสดก่อนเลยนะคะ เดือนนี้นะคะดูแลตัวเองเข้าไว้นะคะพูดจาดีๆทำตัวให้สวยให้หล่อเข้าไว้คิดดีทำดีนะคะ ถือว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะตนของคุณทีเดียวสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับผู้พบเห็นคุณด้วยนะคะ จะเกิดความรักใคร่เมตตานะคะ อยากจะสานต่ออยากจะคุยนะคะเอาล่ะ มีไพ่อะไรบ้างคะ มีไพ่ Page of Wands นะคะ ไพ่สามไม้นะคะ ไพ่ Emperor ค่ะ คนโสดนะคะมีโอกาสนะคะ ถูกตาต้องใจ ถูกโฉลกกับคนไกลได้ด้วยนะคะ ต่างชาติ ต่างประเทศ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม หรือไปถูกชะตาทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสมากๆทีเดียวนะคะ บางทีมันมาเองค่ะช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะได้พบคนโปรไฟล์ที่ดีนะคะ บางคนมีความต่างกันวัยต่างกันไม่มากกว่าก็น้อยกว่านะคะ แต่ว่าอยู่เลเวลที่ดีนะคะ โปรไฟล์ดีการงานดีเข้ามาได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ และมีพลังงานของ The World อาจจะเพราะว่าฐานบุญฐานกุศลต่างๆ ที่คุณเพียรพยายามทำนะคะ ส่งผลหนุนนำให้คุณได้ไปเจอเรื่องราวตรงนี้ด้วย หลายท่านหลายคนอาจจะเจอจากการเดินทางการติดต่อ หรือแม้กระทั่งการไปทำบุญทำกุศล อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่นำพาเรื่องพวกนี้เข้ามานะคะ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะไปพบเจอกันตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะสำหรับชาวพิจิก แต่ไพ่ Page of Wands เป็นการเริ่มต้นค่ะ ทุกอย่างคือการเริ่มต้นนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษา มีโอกาสบอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นการทำนายพยากรณ์แบบภาพรวมนะจ๊ะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อาจบางท่านอาจจะเกิดกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ แต่คนมีคู่นะคะ มีไพ่10เหรียญไพ่6ดาบ แล้วก็ไพ่5ไม้ค่ะ คือจริงๆแล้วบอกแล้วอุปถัมภ์ค้ำจุนมากๆ เพราะดาวเดินแบบนี้คู่ให้การเมตตาอุปถัมภ์เกื้อหนุนบางคนเนี่ยไปเปรยอะไรไปเล่นๆคู่จัดของมาให้ซะอย่างนั้นนะคะ แต่เดือนนี้ต้องติงนิดนึงสำหรับคนที่เป็นคู่ที่อยู่ไกลกัน อาจจะอยู่ดีๆคิดถึงกันได้นะคะ หรือว่ามีความไม่ไว้ใจกันขึ้นมากระทันหันซะอย่างนั้นละค่ะ อาจจะเป็นเพราะระยะทางระยะห่างทำให้คุณไม่ไว้ใจกันอย่างนั้น ทั้งที่จริงไม่ได้มีอะไรนะคะ เพราะบางทีคู่เนี่ยดีกับคุณเกินไปคุณก็กลัวเหมือนกัน เอ๊ะทำไมช่วงนี้ดีจัง มีอะไรปิดบังเราไว้หรือเปล่า ไปติ้งคิดอย่างนั้นซะอีกนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ มองภาพรวมของความสุขจะดีที่สุด แต่หลายท่านหลายคนอาจจะช่วงนี้คู่งานยุ่ง ต่างคนต่างงานยุ่งไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกัน ก็อาจจะเป็นประเด็นได้นะคะ ดังนั้นอย่าเอาเรื่องเล็กๆ มาทำให้เป็นปัญหาสำหรับภาพรวมของคู่ที่มีความสุขค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ